สวัสดีค่ะ Marisa กับลูกๆสี่ขานะคะทุกคน วันนี้ Marisa จะมาทำยำขนมจีนแล้วก็ใส่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ปลาทูน่านะคะ เครื่องปรุง Marisa ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก็มีพวกเอ่อ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่พริกเข้าไปก่อนนะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ เอาเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ พวกยำขนมจีนพวกอะไรเนี่ยต้องแบบเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อนนะคะ ตาล มาสามาสาชอบหวานนิดนึงนะ สักช้อนกว่าๆนะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ทุกคนมาสาเคยลองแบบว่าน้ำปลาร้านี่มาหลายชนิดมากเลยนะ แต่มาสาว่าน้ำปลาร้าเนี่ยค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส อะไรอะปลาร้าแซ่บอินเตอร์มหาสารคามมาสาว่าอันนี้อร่อย เขาจะมีแบบว่าตำปูปลาร้าตำเอ่อ เอ่ออะไรนะ แบบ มันมีหลายหลายแบบนะ แล้วก็ตำมะกอกหรือว่าตำอะไร แล้วก็ตำ คือจะมีหลายรสชาติมากเลยนะคะแม่สาไม่ได้เป็นเอ่อ ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าได้โฆษณานะ คือแม่สาแนะนำเฉยๆนะคะ ว่าอันนี้มันอร่อย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงคือ คือเขาก็จะมีน้ำปลาร้าหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ ที่ส่งมาขายที่ที่ที่ประเทศนอร์เวย์ แต่ว่าแม่สาว่าน้ำปลาร้าเนี้ย คืออร่อยดี แล้วก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ นี่ เราต้องใส่เอ่อ ผงแซ่บไปนะ ผงแซ่บนิดนึงนะคะ คือเรายำขนมจีนเนี่ย เราก็ต้องแบบให้น้ำแบบน้ำปรุงมันเยอะๆหน่อยนะ <laughs> มาสาก็ยำขนมจีนกินอยู่ในเต็นท์นะคะ นี่เต็นท์อยู่สนามหญ้าของมาสา <laughs> มาสาเป็นคนที่ชอบนอนเต็นท์ มาสาก็เลยแบบกางเต็นท์อยู่ที่สนามหญ้าเลยนะ มาสาจะใส่ หอมหอมแดงลงไปก่อนนะ แล้วก็ ปลาทูน่านะ แล้วก็ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็เส้นขนมจีนนะคะ เราผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หอมน้ำปลาร้ามาก น้ำลายไหล น้ำลายไหลเย้ย แล้วก็ใส่ผักใบนะคะ ก็มีต้นหอมผักชี นี่ โอ้น้ำลายไหล ชิมค่ะชิม ชิมปลานี่แหละ อร่อย อืม ตักใส่จาน นี่นะคะ ปลาทูน่าและก็แซลมอนยำใส่ขนมจีนนะคะ น้ำปลาร้าอืมแซ่บนัวมาก มาถึงขั้นตอนการชิมนะคะ อร่อยอ่ะ ปลาแซลมอนสด แล้วก็ปลาทูน่าสด ให้บุญเนาะ เส้นขนมจีนที่แบบว่ามาเอ่อ Marisa ซื้อมาจากร้านเอเชีย ที่เขารู้สึกว่ามันของเวียดนามนะ Marisa ว่ามันเหนียวดีนะ ใช้ขนมจีนแบบแห้งอะค่ะ สาว่าสาว่าจะไม่ทำเผ็ดแล้วนะยังเผ็ดอยู่ แดดแรงมาก ดูก่อน ยาม ยามเฝ้าหน้าเต็นท์ เห็นไหมไม่ต้องกลัวนะคะ ยามของ Marisa บอดี้การ์ดนั่งอยู่ข้างหน้าเลยนั่น ไม่ต้องกลัวว่า จะมีใครมานะคะ อยู่กับลูกๆตลอดค่ะ Marisa ค่ะทุกคนวันนี้ก็แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมติดตามแม่สายกับลูกสี่ขาด้วยนะคะ บ๊ายบาย